ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะประเทศตัวกลางอย่างสหรัฐอเมริกานะคะรัฐมนตรีต่างประเทศออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วแล้วบอกอย่างนี้ว่าจากการประเมินของสหรัฐตอนนี้คิดว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อตกลงน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว นี่คือข้อมูลจากแอนโทนีบลิงเคนนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐซึ่งออกมาอีกครั้งหนึ่งเรียกร้องให้ทั้งอิสราเอลและฮามาสบรรลุข้อตกลงหยุดยิง
Well, good evening, everyone.
และแลกเปลี่ยนตัวประกันในฉนวนกาซา
I came uh, to uh, the mission itself needs to be renewed,
โดย อ้างการ ประเมินของเจ้าหน้าที่ที่ระบุ ว่า
and that's what we're working on right now.
ราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อตกลง
But we also want to make sure that
เสร็จสมบูรณ์แล้วและ รัฐบาล
we have something that is
รัฐบาลวอชิงตันเตรียมเสนอแนวทางเพิ่มเติมในอีกไม่กี่วันข้างหน้าผ่านคณะผู้ไกล่เกลี่ยอย่างอียิปต์และกาตาร์ท่ามกลางความหวังค่ะว่าคู่ขัดแย้งจะสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในสงครามที่ดำเนินมาเป็นระยะเวลา สิบเอ็ด เดือนได้ ความเคลื่อนไหวนี้ของบลิงเคนมีขึ้นท่ามกลางความพยายามของสหรัฐตลอดระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะในการผลักดันข้อเสนอของข้อตกลงหยุดยิงเพื่อลดช่องว่างของความเห็นต่างระหว่างสองฝ่ายซึ่งก็รวมไปถึงความขัดแย้งล่าสุดนะคะจากการที่นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลยืนกรานว่าจะให้ทหารอิสราเอลบางส่วนควบคุมระเบียงฟิลาเดลฟีเส้นทางความยาว สิบสี่ กิโลเมตรบริเวณ
ציר הרשע
ชายแดนระหว่างฉนวนกาซาและอียิปต์ต่อไปเพราะเชื่อว่านี่คือเส้นทางการลำเลียงอาวุธให้กับ
צריך את ציר פילדלפי. ומאותה סיבה
กลุ่มฮามาส
אנחנו חייבים לשלוט בציר פילדלפי.
อย่างไรก็ตามเนทันยาฮูให้สัมภาษณ์กับ
חמאס מתעקש.
Fox News เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ปฏิเสธการประเมินความพร้อมข้อตกลงหยุดยิงนะคะโดยบอกว่าความคืบหน้าของข้อตกลงหยุดยิงณตอนนี้ไม่ใกล้เคียงกับที่เจ้าหน้าที่สหรัฐคาดการเลยผู้นำอิสราเอลยังอ้างด้วยค่ะว่ากลุ่มฮามาสไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอหยุดยิงใดๆเลยรวมไปถึงการให้กองกำลังอิสราเอลควบคุมเส้นทางฟิลาเดลฟีการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังในเรือนจำอิสราเอลขณะที่ทางฮามาสเองก็ได้กล่าวหาเนทันยาฮูค่ะว่าจงใจบ่อนทำลายการเจรจาหยุดยิงเพื่อที่อิสราเอลจะได้ยืดระยะเวลาของการโจมตีและการรุกรานประชาชนในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อมต่อไป ทั้งนี้ผู้นำอิสราเอลกำลังเผชิญกับข้อกล่าวหาที่เพิ่มขึ้นนะคะว่าจงใจขัดขวางการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับฮามาสรวมไปถึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากครอบครัวตัวประกันจำนวนมากรวมไปถึงครอบครัวของหกตัวประกันล่าสุดที่เพิ่งพบว่าเป็นศพอยู่ในอุโมงค์ในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนซึ่งระบุว่าเนทันยาฮูสละชีวิตบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขาด้วยการยืนกรานที่จะประจำการทหารไว้ตามเส้นทางฟิลาเดลฟีแต่ว่าตัวผู้นำอิสราเอลออกมาปฏิเสธนะคะบอกว่าอุปสรรคของการยุติสงครามในครั้งนี้ก็คือฮามาสและการรักษาแรงกดดันต่อกลุ่มดังกล่าวเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะส่งคืนตัวประกันอีกประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งคนที่ยังอยู่ในฉนวนกาซาค่ะ